ไม่สบายใจเรื่องอะไรเหรอคะ คนมีชื่อเสียงแบบหมอจีเนี่ย
นั่นน่ะสิ
<laughs>
อืม
ตลกเหรอ มันเป็นเพราะสามีค่ะ ผู้ชายคนนี้นอกใจฉัน
ไม่ได้การละคุณลุกขึ้นเลย ขอโทษด้วยนะครับ พวกเราสองคนขอตัวกลับก่อนครับ
ค่ะ
โอ้ได้ทำแบบนั้นมันน่าจะดีกว่านะ
พ่อแม่คงยังไม่รู้ว่าคุณท้องสินะคุณดาขยอง